สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ เอาละค่ะเด็กๆไปหยิบสมุดหนังสือมาได้เลยค่ะ หนังสือที่เราจะใช้วันนี้นะคะ เป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 4 นะคะ หน้าที่ 4 ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ถ้าหาไม่เจอก็ดูที่ตัวเลขข้างบนเลยนะคะ เป็นเลข 4 เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วเรามาเรียน วิทยาศาสตร์พร้อมๆกันนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการดูแลรักษาร่างกาย ได้อย่างไรบ้างถึงจะถูกต้องและปลอดภัย และต้องแก้ปัญหาอย่างไรเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือเกิดบาดแผลหรือเจ็บไข้ได้ป่วย ควรทำอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูรูปภาพข้างบนก่อนนะคะ จะมีเด็กด้วยกัน4คนนะคะ 1 2 3 4 เรามาดูเด็กคนแรกนะคะ เด็กคนแรกเป็นยังไงคะ วิ่งหกล้มเกิดบาดแผลที่หัวเข่าใช่ไหมคะเอามาดูเด็กที่สองเด็กที่สองเป็นยังไงคะเด็กๆปวดฟันปวดฟันนะคะ ทุกคนปวดฟัน เราอาจจะปวดข้างซ้ายหรืออาจจะปวดข้างขวาก็ได้ใช่ไหมคะ มีอาการปวดฟัน มาดูคนที่สามคนที่สามเป็นยังไงคะ เจ็บตา ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำให้ดวงตานี่เกิดการระคายเคือง แล้วเด็กคนนี้ก็จะขยี้ตาจนตาแดงนะคะ อาจจะเกิดจากฝุ่นละอองก็ได้นะคะ อาจจะเกิดการ ดวงตาไปกระแทกอะไรมาสักหนึ่งอย่างนะคะทำให้เกิดเจ็บที่ดวงตานะคะ เอามาดูเด็กคนที่สี่ค่ะ เด็กคนที่สี่เนี่ยจะมีอาการเป็นยังไงคะ จามนี่ก็เกิดจากการเป็นไข้อาจจะไปตากฝนมา อาจจะตากน้ำค้างมา หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไข้หวัดนะคะ เอาละค่ะ นี่คือของอาการของเด็กทั้งหมดทั้ง4คนนะคะ แล้วเราเนี่ยจะต้องทำอย่างไรเมื่อเราเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมา เอามาดูกันนะคะ เขาบอกว่า ให้นักเรียนเนี่ยนำตัวเลข 1 2 3 4 แล้วแต่อาการนะคะ ไปพบคุณหมอ หรือพยาบาลว่าเราควรดูแลและ ทำแผล หรือรักษาอย่างไรกับคุณหมอนะคะ โดยให้นักเรียนเนี่ย นำตัวเลขมาเติมในวงกลมที่เขากำหนดให้ ครูอ้อมจะยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนะคะเหมือนพยาบาลคนนี้ เด็กคนนี้ไปหาพยาบาล นะคะ พยาบาลก็จะเอาผ้าเนี่ยมาวางบนหน้าผากของเด็กน้อยคนนี้ ซึ่งเกิดจากการจามเป็นไข้หวัด แล้วพยาบาลก็จัดยาให้ ก็หมายความว่าเด็กคนนี้ช่องนี้ต้องเติมเลขอะไรคะ เลขอะไรเอ่ย เลข4นะคะ ไปพบพยาบาล พยาบาลทำการรักษาที่ถูกต้องตามวิธีของเขานะคะ แล้วเหลืออีก3 ช่องให้นักเรียนพิจารณานะคะว่าควรเติมในช่องไหนนะคะเอาละค่ะสำหรับหน้าที่4ก็ ให้นักเรียนทำให้เสร็จนะคะแล้วลองเปิดมาดูหน้าที่5มาดูหน้าที่5นะคะ เรามาดูการใช้สิ่งของทำความสะอาดร่างกายนะคะจากธรรมชาตินะคะเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่